เหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็น
ทำไมคุณต้องพามันเข้ามาในบ้านของเราด้วย
นี่มันบ้านผม ผมจะพาใครมาก็ได้
ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำกับฉันได้ขนาดนี้ แล้วลูกของเราล่ะ คุณจะทำยังไง
แล้วลูกของคุณจะรับฉันได้เหรอคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดกับลูกๆเองครับ
อ๋อนี่แกจะเอาลูกฉันไปอีกคนใช่ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยคุณเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคุณทำเกินไปแล้วนะ
ฉันเปล่านะ ฉันก็แค่คิดกับเด็กๆเหมือนลูกฉันเฉยๆอะ
คุณอยากได้บ้านใช่ไหม คุณก็ไปเลย เดี๋ยวผมไปอยู่ที่อื่นก็ได้
ฉันอยู่บ้านหลังเล็กของฉันก็ได้
ดีที่คุณรู้ ไปเราไปข้างนอกกัน
นี่อีนางเมียน้อยแกมานั่งที่แม่ฉันได้ยังไง
แม่แกไปอยู่บ้านเล็กแล้วยะฉันก็เป็นเหมือนคนบ้านนี้ ฉันจะนั่งตรงไหนก็ได้
ก็แกนี่แหละทำให้ครอบครัวฉันต้องเป็นแบบเนี้ย
ก็แม่แกไม่สวยเองอะ ช่วยไม่ได้
แกสวยตายสินะ
นี่คุณให้มันน้อยๆหน่อย ยังไงเราก็อยู่มาก่อนนะ
คิดว่าแกยังมีจะผาสุกได้นะ
ฉันมีความสุขแล้ว ถ้าพวกแกไม่มี ก็ไปอยู่บ้านเล็กกับแม่แกสิ รำคาญ
ฉันเบื่ออีเมียน้อยจริงๆเลยจะออกไปจากบ้านสักทีก็ไม่รู้
ลูกบ้านเราไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วนะ
โอ๊ย
ในดวงตาของเธอเห็นฉันเป็นใคร ในดวงใจของเธอ เห็นจะมีแต่เขา
แม่ไม่ต้องคิดมากนะคะ
ในดวงตาของเธอ ฉันเป็นได้แค่เงา
นึกถึงเมื่อก่อนเนาะ เราก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
เป็นภาพสะท้อน
ปิดเทอมนี้จะไปเที่ยวไหนกันดีลูกๆ
เออป่านอยากไปทะเลอะค่ะ
แล้วลูกล่ะ
แล้วแต่น้องเลยค่ะ
แล้วลูกล่ะ
แล้วแต่น้อง
งั้นไปเที่ยวทะเลก็ได้เดี๋ยวต้องถามแม่กันดูก่อนนะ
โอเคค่ะ
อ้าวเย็นนี้จะกินอะไรกันดีจ๊ะลูก
แล้วแต่แม่เลยค่ะฝีมือแม่อะไรก็อร่อย
โอเคจ้ะ
แม่คะ ปิดเทอมเนี้ยเดี๋ยวพ่อจะพาเราไปทะเลค่ะแม่ไปด้วยกันนะคะ
แล้วแต่ลูกๆเลยเนี่ยพ่อเขาติดงานพรุ่งนี้หรือเปล่า
อ๋อผมไม่ติดงานครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์งานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอลาด้วย
สรุปงั้นเราก็ไปทะเลกันนะคะ
ไปเที่ยว ได้เลย จัด
<laughs>
วันหยุดนี้จะไปไหนกันดี
ฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันเนี่ยพวกอยากไปไหนกันนะ
แม่จะไปไหน
แล้วแต่ลูกๆละจ้ะแต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้พ่อเขาติดงานได้หรือเปล่า
นี่ไงพ่อกลับมาแล้ว
จริงดิ
พ่อ
กลับมาเหนื่อยไหมคะคุณ
คุณพี่กลับมาเหนื่อยไหมคะ คุณพี่ นั่งเลยค่ะ
คุณ ทำไมบ้านเงียบจังวันนี้
วันนี้มินแต่งตัวรอคุณพี่เลยนะ
เออก็สวยดีนะ
วันนี้ค่ะมีไปเดินช้อปปิ้งเจอกระเป๋าใบนึงนะคะสวยมากเลยอ่ะ ซื้อให้หน่อยนะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะไปซื้อให้คุณแล้วเด็กๆหายไปไหนหมดเนี่ย
ไอ้พวกนั้นน่ะเหรอมินเห็นว่ามันอะอยากอยู่กับแม่มันมินก็เลยไล่มันอยู่บ้านเล็กแล้วค่ะ
นี่คุณ นั่นมันลูกผมนะ
คุณพี่มินเจ็บนะ
แล้วลูกผมไปไหนหมดเนี่ย
คุณพี่อย่าทำแบบนี้สิคะมินไปตามเด็กๆให้ก็ได้
ทำไม ไม่ต้องคุณน่ะออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้
ไม่ไป
ไป
ไม่
ไป ออกจากบ้านผมไปเดี๋ยวนี้
คุณพี่อย่าทำแบบนี้
ไม่ได้คุณต้องไปออกจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ไป
อย่าทำแบบนี้
ไปออกจากบ้านผมไป ปานนิดโดด คุณฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณและลูกๆเสียใจอ่ะ
ฉันดีใจนะที่คุณคิดว่าฉันและลูกรักคุณมากนะ
ใช่ค่ะพวกเราก็ไม่ได้โกรธคุณพ่อเลยนะคะดีใจซะด้วยซ้ำที่คุณพ่อเลิกกับหนูเมียน้อยได้
ในแง่ของครอบครัวเนี่ยอาตมาภาพก็อยากฝากคุณพ่อคุณแม่ ให้หันกลับมาดูแลคนในครอบครัวให้ดี ในบรรดาทรัพย์สมบัติที่คุณพ่อคุณแม่มีทั้งหมดนะ การที่เรามีลูกมีหลานเนี่ย ลูกหลานหรือคนเป็นๆนี่แหละ คือถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่สูงค่าที่สุดในโลก เพราะถ้าเรามีเงินเงินก็ไม่สามารถแปลงร่างเป็นอะไรได้มากกว่าวัตถุ แต่ถ้าคุณมีลูกมีหลานอยู่คนหนึ่งถ้าคุณดูแลเขาอย่างดี ลูกของคุณนั้นเป็นพระอรหันต์ก็ได้นะ เป็นโจรก็ได้นะ เป็นนักการเมืองชั้นยอดก็ได้เป็นศิลปินชั้นเลิศก็ได้ เพราะฉะนั้นคนนั้นมีวิวัฒนาการสูงมากและสูงสุดถึงขั้นที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ยังได้ แต่ทุกวันนี้เราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับคนเราให้ความสำคัญกับเงินกับเกียรติกับทรัพย์กับสมบัติกับเพื่อนกับฝูงมากเกินไป โดยหารู้ไหมว่าในชีวิตของเรานั้นมีสิ่งสำคัญที่สุดอยู่ในชีวิตเรานั้นก็คือตัวคนที่เขาอยู่กับเรา คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในครอบครัวจะต้องมาตระหนักรู้นะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือลูกคือหลานของเรานั่นเอง พอตระหนักรู้อย่างนี้ปั๊บ เราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติต่อเขาให้ถูกต้องสมกับที่เขาเป็นของสูงค่าจริงๆ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับกลุ่มเงาแรงนะคะ ซึ่งเรา cover มาจากละครแรงเงานะคะ แก้วกรวีนะคะ รับบทเป็นมินตราค่ะ เป็นเมียน้อยนั่นเองนะคะ เป็นตัวสร้างความร้าวฉานในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ กลุ่มเราก็จะ สื่อถึงความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ ความแตกแยกแล้วก็มือที่ 3 เดี๋ยวเราไปดูสมาชิกในกลุ่มกันดีกว่า ว่ามีใครกันบ้าง
ค่ะชื่อมิลดานะคะตระกูลสาขจรศิริชื่อเล่นชื่อเบลนะคะรับบทเป็นสายป่านค่ะที่ เป็นลูกสาว ใช่ค่ะที่ยังไงอะก้าวร้าวนิดนึงสวยสุดปากร้ายสุดอะไรอย่างนี้
ค่ะชื่อสารินีเกษตรปัญญานะคะชื่อเล่น ชื่อโบนะคะรับบทเป็นนิชาเป็นลูกสาวคนกลางค่ะ
สวัสดีครับชื่อสลันแซ่กวยนะครับรับบทเป็นมาโน่นะครับเป็นลูกชายคนเล็กครับ
สวัสดีค่ะอัญชนาวเศรษฐานนท์นะคะชื่อเล่นชื่ออันค่ะรับบทเป็นแม่ค่ะ
สวัสดีครับชื่อจำเริญช่วยแข่ง รับบทเป็นพ่อนะครับหรือว่าผอ.นั่นเองคล้ายๆแรงเงา
สวัสดีค่ะชื่อพระสอนอมรนันท์นะคะชื่อเล่นชื่อมิวนะคะก็เป็นคนคิดบทด้วยกัน2คนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวธมนวานบุญมีนะคะก็เป็นคนรวบรวมเขียนบทกับเพื่อนนะคะ
พวกเรานะคะตั้งใจทำกันมากเลยนะคะอาจารย์ถึงว่ามันอาจจะมีอุปสรรคบ้างเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เตรียมตัวมาแล้วก็ทำเต็มที่นะคะฝากด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบายสิบ๊ายบายสิ
ที่ยังรักกันยังต้องการ หรือร่างรักกันไป